ขอขอบใจยินดีต้อนรับสู่สบายดีนะขอขอบใจนะสบายดียินดีต้อนรับสู่โฮงแฮมโอ,อ,นะอน้าใสสาขาที่หนึ่งทั้งอันหนึ่งเขาหอมทั้งอันหนึ่งใส่สวยก็าอาหารอ่านอาหาร,าหารดาวเพื่องห้องพักสะอาดสะดวกสบายปลอดภัยพี่นอง มาเด้อมีสองสองสัตว์มีหลายห้องห้องพักสะอาดมียังนี้ของโบราณสวัสดียินดีสวัสดียินดีตอนรับสวัสดียินดีตอนหับเด้อโอเคโอ่งเฮงกุนซายเนี่ว<ส>่าเ,เป็นหนึ่งกุนซายสองอเออว่าเป็นจีนีเขาเอิญบ้านยังวงนี้ อันพนสว่างใต้พนสว่างใต้อันนี้เป็นปอันนี้เป็นเตียงครูนะเตียงครูมีมีโทราพัพนี่เฟอร์นิเจอร์ครบสะอาดสะดวกสบายปลอดภัยเตียงเดียวกับสีมีเตียงอันเดียวน,นะตาเตี๊ยต่างกันแค่นั้นแหละ <c oughs> <c oughs> มาบึ้งกันเลยตาแล้ว